ชาวบ้านริมลำน้ำชีรอยต่อมหาสารคามกับจังหวัดขอนแก่นได้รับผลกระทบแล้วนะครับจากลำน้ำชีที่ล้นตลิ่งนะครับก็ไหลเข้าท่วมพี่น้องประชาชนย่านนั้นแล้วติดตามรายงานกับคุณมนตรีอุดมพงศ์จากมหาสารคามครับ
ค่ะ ค่ะคุณมนตรีคะเชิญค่ะ
ครับคุณขวัญชนกคุณเชิงชายครับเห็นคุณทัพดีเมื่อสักครู่ก็ทำให้ทีมข่าวหลายคนรู้สึกหิวขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็คงต้องเอาใจช่วยผู้ที่กำลังประสบภัยอยู่ในขณะนี้นะครับลำน้ำชีซึ่งรับน้ำมาจากจังหวัดชัยภูมิลงสู่พื้นที่ราบลุ่มในขอนแก่นแล้วนะครับทำให้พื้นที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ว่าจุดที่น่ากังวลใจมากที่สุดนั่นก็คือจุดเชื่อมต่อระหว่างลำน้ำพองกับลำน้ำชีครับ จุดบรรจบของแม่น้ำสองสายระหว่างแม่น้ำพองและแม่น้ำชีที่บริเวณบ้านหนองขนุนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามยังคงระบายน้ำได้ตามปกตินะครับเพราะว่าระดับน้ำณวันนี้ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่
ข้างที่เรา ที่อำเภอแวงใหญ่แวงน้อย
อีกทั้งประตูระบายน้ำที่เขื่อนระบายน้ำมหาสารคามได้เปิดประตูระบายน้ำไว้ทั้ง6บานตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ได้รับข้อมูลว่ามีน้ำเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะน้ำจากจังหวัดชัยภูมิที่ระบายลงมาทำให้ขณะนี้ณวันนี้นะครับมีน้ำระบายออกมา876ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำภาค 3 เปิดเผยว่าหากยังไม่มีฝนเข้ามาเพิ่มอีกจะทำให้การระบายน้ำเป็นปกติขึ้นครับ
ณวันนี้เลยเนี่ย ทางเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยนะฮะปล่อยน้ำแค่28ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ ซึ่งจะไม่มีผลกระทบอะไรหากไม่มีฝนตกตามที่ท่านได้แจ้งมานะครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือระบุว่าระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับเพราะว่ามีน้ำจากลำน้ำเซินจังหวัดเพชรบูรณ์ไหลมาสมทบทำให้เขื่อนซึ่งมีความจุน้ำได้ที่ 2,431 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้มีน้ำมากถึง 2,694 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือมีน้ำเกินความจุอยู่ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรจึงจำเป็นต้องระบายออกมาครับ
แต่ขณะนี้มันเกินขึ้นมาถึง65เซนแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างจะวิกฤตมาก พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบอ่างเก็บน้ำเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับในขณะนี้เนื่องจากน้ำท่วมขึ้นมาถึงประมาณ65เซนแล้วครับ
ส่วนจุดที่เรารายงานอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นอยู่ที่บริเวณประตูของเขื่อนระบายน้ำมหาสารคามนะครับถัดจากจุดนี้ไปประมาณ2 กิโลเมตรจะเป็นจุดที่น้ำพองและน้ำชีบรรจบรวมกันนะครับกระแสน้ำจากแม่น้ำชีที่ระบายออกมาแล้วก็จะมาบรรจบกับน้ำพองซึ่งหลังจากนั้นก็จะทำให้กระแสน้ำทั้งหมดนี้นะครับไหลลงสู่จังหวัดมหาสารคามแต่ว่าช่วงที่น้ำนั้นบรรจบกันก็จะทำให้มีน้ำหนุนและบางช่วงนั้นอาจจะระบายออกไปสู่พื้นที่ด้านข้างซึ่งเป็นทั้งบ้านเรือนประชาชนและเป็นพืชสวนไร่นาซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เองก็กำลังเตือนให้ชาวบ้านได้เฝ้าระวังครับ